ค่ะทางสื่อการสอนเนี่ยค่ะเอ่อ e-Books เนี่ยค่ะ เพราะว่าตอนที่ทำผลงานนวัตกรรมคือทำเป็นเอกสารใช่ไหมคะ เป็นหนังสือ ตอนนี้ก็อยากจะทำแบบนี้บ้างค่ะ ใช้ คอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะคะ ก็เลยเข้าอบรม ค่ะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับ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 เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
กราบสวัสดีทุกท่านนะคะเอ่อดิฉันเองละเอียดชื่นเงินค่ะ เป็นครูคศสามจากโรงเรียนวัดเปรมประชากรอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะคะ เอ่ออยาก มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ e-Books เพราะว่า อยากพัฒนาตัวเองอะค่ะเพราะว่าอายุก็ เยอะแล้วอะค่ะดูสังเกตจากสภาพจริงที่อยู่บนสรีระนี่ก็คงรู้แล้วนะคะแต่ว่ายังอยากที่จะเรียนรู้ต่อไปเพื่อจะสามารถเอาไปพัฒนางานแล้วก็เอาไปพัฒนาทำให้นักเรียนของเราเก่งยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนิธินันท์มานะว่าครับ ทำธุรกิจส่วนตัวค้าขายแล้วก็เป็นช่างภาพ ว่าง มาจากจังหวัดตรังครับแต่ว่าจริงๆเป็นคนกรุงเทพเพิ่งย้ายไป ทำธุรกิจที่นั่น ก็อยากจะได้โปรแกรมนี้ไปใช้เพิ่มในส่วนของ รูปภาพที่ผม เป็นงานอดิเรกอยู่แล้วอาจจะไปช่วยในส่วนของ การท่องเที่ยวของจังหวัดบางส่วนนะครับขอบคุณครับ มีอะไรก็ติดต่อทางอีเมลได้ครับ
ท่านมีภาพสวยๆเยอะเยอะที่สุดเป็นเป็นช่างภาพมืออาชีพระดับประเทศเลยระดับโลกด้วยซ้ำอย่างเงี้ยครับอ่ะมีมีมีเว็บไซต์ส่วนตัวที่ผมแอบเข้าไปดูโปรไฟล์แล้วน่าสนใจมากฮะเดี๋ยววันนี้เผลอๆอาจจะท่านอาจจะแบ่งปันภาพสวยๆให้พวกเราได้ดูอย่างเงี้ยฮะลองดูนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างอะไรเงี้ยฮะ
ไม่ถึงขนาดนั้น ก็ก็ได้ถ้าต่อ ถ้าต่อเน็ตก็ดูอย่าง
ครับ
ได้
สวัสดีค่ะดิฉันสุธีราเข็มทองนะคะ อยู่โรงเรียนเทพลีลาค่ะนะคะ มีความสนใจที่อยากจะทำ e-book e-magazine เพื่อพัฒนา วิชาที่สอนนะคะ ให้เด็กนักเรียนได้ ดูได้ นะคะ แล้วก็สื่อสื่อการสอนนักเรียนจะได้ค้นคว้าได้ตลอดเวลาค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่าปิยพรเปาอินค่ะ เคยทำงานอยู่ที่อ่าหนังสือพิมพ์ข่าวสด ออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์อะนะคะ แล้วตอนนี้ก็เลยสนใจในการทำ e-magazine ได้ลง ลงเว็บหรือว่าลง ทางคอมเผื่อได้จัดเล่มของตัวเองได้ ขอบคุณค่ะ
เอ่อศิริยุทธเป็นขยันครับทำงานอยู่บริษัท พี ที International ไม่ไม่ไม่ค่อยได้อยู่ในประเทศเท่าไหร่เอ่ออยากได้โปรแกรมนี้ไปเพื่อที่จะเอ่ออะไรฮะ ให้รายงานความเคลื่อนไหวของของบริษัทเนี่ยให้กับพนักงานที่ อยู่ต่างประเทศ เพราะว่าเราส่งหนังสือไปคงลำบากเดี๋ยวนี้เราทำไปเนี่ยได้โปรแกรมนี้ไปเนี่ยก็จะไปช่วยในเรื่องของการรับทราบข่าวสารความเป็นไปของทั้งทั้งทั้งพนักงานที่อยู่ต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ครับ ครับ
สวัสดีค่ะเกษราโชติชัยศิรินะคะ เป็นนักวิชาการสาธารณสุขค่ะ อยู่กรมควบคุมโรค พอดีรับมอบหมายให้มา ทำงานสื่อสารประชาสัมพันธ์ของกรมควบคุมโรคค่ะ ก็เลยคิดว่าโปรแกรมนี้น่าจะไปสื่อสารให้ประชาชนทราบในเกี่ยวกับการทำข้อมูลในเว็บไซต์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สุภลักษณ์บุญมาศนะคะ จากสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งกรุงเทพนะคะ ก็คือเคยเอ่อเป็นคณะกรรมการไอทีอยู่ที่ทำงานนะคะ แล้วก็ ตอนนี้เขาปรับโครงสร้างนะคะ ปรับโครงสร้างมาเป็นอยู่กลุ่มสื่อสาร เอ่อความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพนะคะ ก็จะ เอ่อร่วมกับน้องนะคะทำเว็บไซต์ของหน่วยงาน โดยจะใช้ e-Books ของอาจารย์เนี่ยนะคะ ก็คือจะประชาสัมพันธ์ทั้งในเรื่องของหน่วยงานของตัวเอง แล้วก็ข่าวสารให้ประชาชนรับทราบอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะกานิกาแสงทวีสุขค่ะ มาจากจังหวัดแพร่นะคะ เป็น อาจารย์สอนอยู่ที่จังหวัดแพร่ ที่ตั้งใจที่จะมาก็คือตอนนี้ นำนักเรียนเข้าสู่การแข่งขันนะคะ ระดับภาค ก็เลยคิดว่าจะต้องพัฒนาให้พัฒนาตัวเองเพื่อไปพัฒนาเด็กอีกทีหนึ่ง และหวังอย่างยิ่งว่าอาจจะนำเด็กเข้ามาถึงระดับประเทศนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอ่อสวัสดีครับผมสมบัติสเปียนนะครับเป็น graphic designer อยู่ในเอ่อโรงแรม Royal Orchid Sheraton กรุงเทพก็คือจริงๆแล้ว <coughs> คือไปได้ไปเห็นงานชิ้นงานที่เป็นเอ่อเป็น e-book เนี่ยเขาผลิตขึ้นมาแล้วแล้วก็เป็นเป็นส่วนกลางที่จะเอ่อต่อเชื่อมระหว่างเอ่อคนที่จะสร้าง e-book แล้วก็คนที่ขาย e-book พวกนี้จริงๆแล้วคือผมสนใจเนี่ยคือจะเอาไปใช้ในงานของผมเพราะว่ามันเป็นงานที่เกี่ยวกับพวก e-catalog พวกเอ่อสั่งอาหารหรืออะไรแบบเนี้ยนะฮะเป็นเมนูอาหารเป็นการโปรโมชั่นสำหรับเอ่อโรงแรม ทีนี้คือพอดีมีสิ่งที่แบบชอบส่วนตัวอยู่แล้วก็พวกเกี่ยวกับพวกกราฟิกพวกเอ่อ สาม ดี Animation แล้วก็พวกเอ่อเกี่ยวกับเอ่อทั้งความรู้ความสามารถตรงนี้ฮะรวมทั้งการถ่ายภาพด้วยอะไรอย่างนี้ฮะเพื่อที่ให้แบบว่าเป็นประโยชน์กับคนรุ่นใหม่หรือว่าคนต่อไปรุ่นต่อไปขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีครับ ผมณัฐวัฒน์ จันทิพิทักษ์ครับ เป็นครีเอทีฟคลื่นวิทยุ ร้อยจุดห้า New Expert นะครับ เป็นคลื่นอสมทของกรุงเทพเอ่อที่มาอบรมวันนี้เนี่ยก็คือวางแผนกับน้องเขาไว้อีกท่านหนึ่งเดี๋ยวน้องเขาจะขึ้นมาเหมือนกัน ก็คือเราจะเอาคอนเทนต์ข่าวของเราเนี่ยมาทำเป็น e-Books เพื่อจะให้ผู้ฟังเนี่ยได้เอาไปใช้งานต่อได้อ่านได้อะไรได้มากขึ้น เป็นช่องทางช่องทางหนึ่งที่จะมาในการเผยแพร่รายการต่างๆของเรานะครับ ขอบคุณครับ
ชนิการ กาญจนสาลีค่ะ โปรดิวเซอร์ในส่วนของคลื่นวิทยุเดียวกันค่ะ ก็จะนำความรู้ตรงนี้ไปพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการที่จะลิงก์เนื้อหาค่ะ ไปสู่ผู้ฟังแล้วก็เรื่องของการสร้างกลุ่มผู้ฟังใหม่ๆด้วยค่ะ
หมดยังเลย ถามนะ
นู้น
อ่านู้นครับ ใช่ไหมครับ
น้องเสื้อแดง
นะครับ
อ๋อเสื้อแดงเออเลยเอาก็ได้
ไม่ได้ครับ เป็นผู้ช่วยครับ
อ๋อ ผู้ช่วยงั้นเหลือผมคนเดียว เอาเลยครับเอาเลย
สวัสดีครับผมพัทวันคำหานพลครับอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาในส่วนตัวแล้วทำธุรกิจส่วนตัวเป็นเอ่อทำธุรกิจเล็กๆโรงพิมพ์นะทำโรงพิมพ์แล้วก็เป็นนักหนังสือพิมพ์ด้วย นะครับแล้วก็เป็นน้องของท่านอาจารย์นิชาภาและก็น้องของท่านอาจารย์ละเอียดแต่ในส่วนตัวแล้วทำงานอยู่ในงานของสังคมทั่วไปก็คือทำงานอยู่ที่กรมคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมเพราะฉะนั้นในงานของศาลหรือหน่วยงานคุมประพฤติเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้พวกนี้มากเพราะ paper ต่างๆเนี่ยบางครั้งเอาไปใช้และนำเสนอมันมันไม่เห็นจริงศาลสั่งมาทำงานเนี่ยมันจะมองไม่เห็นแต่ถ้าเกิดเราสามารถมี e-Books มีภาพเคลื่อนไหวมีอะไรที่มันเป็น สัมผัสได้จริงๆมันก็แสดงความจริงให้เห็นได้ได้ได้ชัดเจนขึ้นเป็นหลักฐานได้มากขึ้นอันนี้ก็มาใช้ได้ในส่วนของงานประชาสัมพันธ์ของกรมของสำนักงานที่ผมประจำสามสี่คิ้วอยู่นะครับก็สามารถเอาไปนำเสนอได้แล้วค่อนข้างมันจะเป็นของใหม่ๆแปลกแล้วก็ใครก็พกพาไปปัจจุบันนี้ในสำนักงานแต่ละสำนักงานจะมีคอมพิวเตอร์เป็นของตัวเองอยู่อยู่แทบจะทุกสำนักงานเวลาเราไป present หรือจะ นำเสนอไปคุมคนไปบอกคนไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคนนี่เราใช้พวกนี้งานต่างๆที่เขาได้ร่วมกิจกรรมแล้วก็สื่อให้เห็นนะฮะก็เลยคิดว่าสนใจแล้วสามารถนำไปใช้ได้โดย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 การครั้งแรกจากการอ่านหนังสือของท่านอาจารย์ดร
ทำนะครับ
Paitoon Srifa พออ่านเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็น่าจะเรียนรู้ได้ทำได้แล้วก็น่าจะหาประโยชน์จากจากมันในทางทางทางเอ่อไม่ไม่ไม่แสวงกำไรนะครับถ้าแสวงกำไรก็ก็ ก็จะต้องก็จะต้อง ทำอีกรูปแบบหนึ่งแต่พอมาดูงานของท่านอาจารย์ดรไพฑูรย์ได้ได้คุยกันแล้วรู้สึกว่าประทับใจในตัวท่านท่านเปิดโอกาสแล้วอยากมีแนวแนวความคิดอยากให้ให้งาน e-Books ของเราเนี่ยไปถึงทุกๆคนโดยที่ทุกคนสื่อแล้วเก็บเสพมันได้ โดยที่ว่าใช้ต้นทุนต่ำที่สุดเพราะเพราะว่าในหน่วยงานต่างๆแล้วคนมักปฏิเสธว่าเอ้เราเราแก่ไปแล้วเราเรียนน้อย เอ่อมันไม่จำเป็นเราเราศึกษาได้เรียนได้เรียนรู้จากผู้อื่นอีกแบบคนข้างรอบข้างจากลูกหลานอย่างอย่างพี่ละเอียดอาจารย์ละเอียดนี่ ไม่สันทัดเรื่องงานไอทีอยู่เท่าไหร่แต่ก็อาศัยลูกหลานก็ได้ความกรุณาจากท่านทีมคณะของผู้วิทยากรที่นี้ให้ให้โอกาสได้เข้ามาเรียนรู้นะครับงั้นผมขอขอบพระคุณมากครับที่มีโอกาสได้แล้วก็ดีใจและรู้สึกว่าเราได้ความรู้กับเวลาที่เราจะเสีย เจ็ดแปด ชั่วโมงผมคิดว่าคุ้มมากครับหาไม่มีแล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ